เรารู้แล้วว่าเกลือมีรสชาติที่
เค็ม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 มาก
และเกลือก็ยังช่วยรักษาความเย็นของน้ำแข็ง คุณสมบัตินี้ทำให้เราสามารถนำเกลือและน้ำแข็งมาทำเป็นไอศกรีมแสนอร่อยได้ เม็ดเกลือเล็กๆที่เสียดสีกันจะทำให้เกิดความร้อน เมื่อเราโรยเกลือลงไปบนก้อนน้ำแข็ง เกลือจะทำให้ผิวหน้าของน้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็ว น้ำจากน้ำแข็งจะทำให้เม็ดเกลือละลายเป็นของเหลวตามไปด้วย เมื่อน้ำเกลือที่ละลายออกมาเจอเข้ากับอุณหภูมิที่เย็นจัดของก้อนน้ำแข็งด้านล่าง มันก็จะแข็งตัวกลายเป็นเกราะรักษาความเย็นของก้อนน้ำแข็งเอาไว้ เราจึงสามารถใช้เส้นด้ายเส้นนี้ตกก้อนน้ำแข็งขึ้นมาได้ แล้วถ้าเราเอาก้อนน้ำแข็งมาใส่ไว้ในแก้วน้ำ จากนั้นใช้เกลือและเชือกตกน้ำแข็งขึ้นมาแบบนี้ล่ะ ลองคิดกันดูสิว่าเมื่อมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง การทดลองใช้เกลือตกน้ำแข็งนี้ยังจะสามารถทำได้อยู่อีกหรือเปล่านะ คิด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 วิทย์กันให้ดี
ไม่น่าจะได้นะ
เอาเทเลยเทเลย
เป๊ะ
เอาเกลือโรย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ไอ้ตรงนี้
เอาตรงต้น
เออ
โรยตรงต้น
โรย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 
โรยให้โดนปลายด้วยนะ เออใช่ เลย
โอเค
ดูอ่ะ
ดูนะ
อย่าเพิ่ง
เพราะน้ำ
ไม่ได้
เฮ้ย
ล็อกไปว่าได้
3
ไม่ใช่น้ำเป็นอะไร
1หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ ถามน้องๆดีกว่า คิดว่าการตกน้ำแข็ง ในโหลที่มีน้ำแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นครับ
น้ำแข็งไม่ติด ไม่ติดได้
ติดได้
ไม่สามารถตกได้
ไม่สามารถตก
น้ำมันจะละลายเกลือทำให้ เกลือทำให้น้ำแข็งมันติดได้มาไม่ได้
เราจะมาพิสูจน์คำตอบด้วยการทดลองกันครับ
ครับ
มา
ขั้นแรกก็จะวางน้ำแข็งไปนะครับ
ครับ
โอเคเสร็จแล้วก็เอาด้ายนะครับ
มาวางนะครับ
วาง
บนน้ำแข็ง
แล้วก็โรยเกลือลงไปนะครับ พอแล้ว
พอแล้วนะครับรอผลครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วนะครับเอ๊ะ
อะไรเนี่ย ยังไม่ทันทำเลยอ่ะ
เห็นชัดเจนใช่ไหมครับ
ใส่น้ำแข็งเยอะเกิน
ตกลง ตกได้หรือไม่ได้ครับ
ตกได้
ตกได้